สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กับเกม Palworld นะ เกมแนวจับบอลแล้วก็ผจญภัยเอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้าบอสนะครับที่มันจะซ่อนอยู่ในดันเจี้ยนลับของดินแดนภูเขาไฟนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าบอส นี่เลย Blazamut นะครับตัวนี้เลเวล สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็เจ้า Astegon นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอสธาตุมืดนะครับ มันก็จะซ่อนอยู่ในดันของภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด อ่ายังพอมีเวลาเหลือนะ จะพาเข้าดันเจี้ยนลับของภูเขาไฟอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าแล้ว ก็ สำหรับเจ้าบอสพวกนี้นะครับ ถ้าเทียบกับเจ็ตดราก้อนที่ทำไปคลิปก่อนหน้านี้อ่าเจ้าตัวพวกนี้จะง่ายกว่านะ เพราะว่า มันจะเลือดไม่เยอะนะครับ แล้วก็เราสามารถตีมันเข้าได้นะครับ โอเค ตอนนี้เช็คงานน้องๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเอา sphere ก่อน นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ในการจับนะครับ แนะนำว่าเป็น Ultra Sphere นะ หรือเป็น Legendary Sphere นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์จับมันจะเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเนี่ย โอกาสจับมันจะแทบไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่า Ultra Sphere เนี่ย รู้สึกว่าจะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วก็ Legendary Sphere จะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ กว่าเนอะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นบอลแดงหรือต่ำกว่านั้นเนี่ย มันน่าจะ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ โอกาสบอลเด้งเยอะมากนะครับ มันจะเปลืองของนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปเลย เริ่มจากตัวไหนก่อนดี เอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับ Astegon นะ อ่ะ ในด้านของ Astegon นะครับ มันก็จะซ่อนอยู่ตรงบริเวณข้างหลังภูเขาไฟนะครับ อ่ะ แล้วก็พื้นที่ในการต่อสู้ได้เนี่ย มันจะค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ เริ่มมานะ วับมาที่ ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ก็คือตรง บริเวณตรงนี้นะ Mount Obsidian Midpoint นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็บินขึ้นมาตรงภูเขาดำๆตรงนี้ ไม่ใช่ภูเขา ภูเขา ภูเขาเลยล่ะ ภูเขานะ เออ เป็นก้อนหินดำๆนะครับ แล้วก็บินตัดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็บินตรงไปเลยนะครับ ทางเข้ามันจะเนียนตายอยู่ตรงนี้ อ่า เห็นไหม แอบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็น Destroy Mineshaft นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เรียกพาหนะที่แบบ จะขี่เข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะใช้ Ultra Sphere ดูก่อน แล้วก็ตัวที่จะเอามาสู้นะครับ น่าจะต้องเป็นตัวที่ เอ๊ะ เอาตัวสู้มาผิดเหรอ เอาไม่เป็นไร เอาสวีป้าลงก็ได้ จริงๆเราควรจะเอา Blazamut อีกตัวหนึ่งมานะครับ โอเค สวีป้าแล้วแพ้ไฟด้วยดิ นี่ นี่คือเจ้า Astegon นะครับ อ่าถ้าบีมมันค่อนข้างแรงนะแล้วก็แบบมันติดมันหันตามเราด้วยนะ จริงๆเอาตัวน้ำแข็งมานี่ไม่ควรเลยเพราะว่าน้ำแข็งแพ้ไฟ ตัวนี้จะเลือดประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ้ยโอ้ทีเดียวกรอดแตกเลย จังหวะนี้ต้องหาตัวอื่นชนไปก่อนแล้ว สวีป้า สวีป้าน่าจะยากเอาเป็นไอ้นี่ละกันเอ้ยมันเล็งเราอีกแล้ว ไอ้สวีป้ายังไหวอยู่อ่ะ ผมไม่น่าเชื่อโอ้ยโดนเกาะ เกาะแตกแล้วเหรอ โอเคอยู่นะสวีป้า คือที่มันแคบนะสู้ลำบากนะครับแล้วก็ถ้าเราเอาตัวเจ็ตดราก้อนมา บางทียิงไปยิงมามันจะบั๊กนะ คือมันจะเด้งนะครับขึ้นไปข้างบนโอ้ยผมว่าสถานการณ์เราไม่ค่อยดี เดี๋ยวขออนุญาต หลบแป๊บ <laughs> เลือดเราจะหมด แอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนแอบได้แอบได้อ่าเราสามารถ ถอยมาตรงนี้ได้นะ เพื่อรอให้เกาะเราฟื้นก่อนก็ได้นะครับ เสียเวลานิดหนึ่งไอ้ตรงนั้นมีไข่แอบอยู่ด้วยอ่ะ นี่ยังห่วงไข่อีกเหรอ เอ้ยโอ้ยยิงทะลุมาอีกเออต้องระวังนะ มันสามารถยิง บั๊กทะลุมาได้นะครับ ต้องระวังเลยแหละ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอก่อน <laughs> ไฟจะไหม้แล้วนี่ จะตายแล้วนี่ ไม่ได้เอายามาด้วย โอ้โหมันสามารถยิงทะลุได้จริงด้วย นะ เดี๋ยวถอยมาสักนิดนึงก่อนเพราะว่า กระสุนมันจะเป็นกระสุนแบบไอ้นี่นะติดตามตัวนะครับเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปดีกว่าเจ็ตดราก้อนไปขวางมันไว้ก่อน โอ้ยโหจะตายเอาเอาเจ็ตดราก้อนไปเป็นเหยื่อล่อนะครับ เหยื่อล่อไว้ก่อน ให้เจ็ตดราก้อนโดนตีไปนะ ระหว่างนี้เรารอรอเลือดแป๊บหนึ่ง รอเกาะฟื้นด้วย ถ้ากินอาหารจะช่วยได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยว อ่ะเกราะเราฟื้นแล้วนะครับ นี่ได้เวลา กลับเข้าไปบวกต่อ เลือดมันเหลือพันเดียวแล้ว สวีป้าสู้เขา เจ้าตัวนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งนะ เลือดเหลือพันเดียวแล้ว สวีป้าอีกทีเดียว อีกนัดเดียว โอเค จังหวะนี้เลยมันแข็งแล้วจับซะอ่ะถ้าเป็นบอล ตัวอันตราสเฟียร์จะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ก็ถ้าเป็น Legendary จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเซิร์ฟปรับคูณมาแล้วนะคูณสอง ไม่งั้นก็จะลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งอะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งจับยากก็จะเปลืองบอลอ่ะจับได้แล้วนะครับ Astegon โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราไปลุยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้า Blazamut นั่นเองนะ รู้สึกว่าเหมือนเจ้าไพลินที่บ้านมันจะ slacking off <laughs> มีอาการน็อก โอเค ก็ว้าจากจุดเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เรามา ไปต่อเลยนะครับ สำหรับ Blazamut จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เราสามารถว้าไปจุดตรงนี้ได้นะ Foot of Volcano นะครับ หรือจะวะหรือจะบินจากตรงนี้ลงไปก็ได้ นะ แต่เดี๋ยวผมว้าไปตรงนู้นแล้วกัน Foot of Volcano ตรงนี้จะเป็นตีนเขานะครับ มันจะมีไอ้เจ้ารูปปั้นม้าคู่อยู่ตรงนี้นะ สังเกตง่ายๆ แล้วก็บินขึ้นมาตรงๆเลยนะครับ ตรงมาเลย ตามีน้าหมดแล้ว รอแป๊บหนึ่งอ่า ทางเข้าของเจ้า Blazamut จะยิ่ง หายากนะอ่ะแต่ว่าถ้ามาตรงๆแบบนี้จากรูปปั้นม้าคู่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นเหมือนแคมป์นะ แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมีบอส Blazamut อยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปลุยได้เลย ข้างในก็จะมีเจ้า Blazamut นะมันนั่งอยู่นะครับ ทางค่อนข้างลึกนะนี่มันอยู่นี่นะ ข้างในนี้อาจจะดูมืดนิดหนึ่งนะครับ อ่ะลุย นี่ยิงหน้าก่อนเลยยิงหน้ายิงหน้า Blazamut จะ บางกว่า Astegon นะครับ แต่ว่าท่ามันเนี่ยมีท่าแบบนี้นะ เรียกแมกมาขึ้นมาเป็นวงใหญ่นะครับ จะน่ารำคาญนิดหนึ่งเพราะเราต้องคอยวิ่ง แต่โดยรวมแล้วท่ามันไม่ค่อยแรงเท่า Astegon นะ เอ่อรู้สึกว่า <laughs> จิตดราก้อนลงมาสู้ในดันนี่มันจะ สู้ไม่ค่อยได้นะมันจะเหมือนติดๆนะครับอ่ะเริ่มตีบ้างแหละ ตีมาก ตีมันให้เลือดเหลือน้อยกว่าพันหนึ่งนะ พันสามแล้ว อีกชุดหนึ่ง โอ้ตรงนี้จะมืดน่าดูอ่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้มีซัลเฟอร์ร่วงมาจากไหน นี่ โอเค เหลือแปดร้อยแล้ว เอ้ย อ่ะทีนี้เราก็ใช้บอลจับนะครับเหมือนการค่าการจับถ้าเป็นบอล legendary มันจะ จับได้ดีกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับเป็นเท่าตัวเลยอ่ะ โอ้ยโย โอ้โหมันชาร์จดวงอาทิตย์มาแล้วโอ้โหท่านี้ แรง เอาไปเล่นไปตอนจะจับมันนี้จะตายเอา <laughs> คือถ้าฆ่าเลยจะง่ายกว่านะ แต่ว่าถ้าจับแบบเนี้ยมันจะต้องมาคอยหลบนะ ได้ไหม เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว อ่ะเรียบร้อย ทีนี้เราก็ออกไปได้ โอ้แต่ว่า ในเนี้ยมันจะค่อนข้างมืดนะ ทางเดินจะดูยากนิดนึงนะครับ โอเคโอ้ทำไม ฟ้ามันแดงแบบนี้ล่ะ มันต้องมีอะไร ผิดปกติหรือเปล่า โอ้น่ากลัว ฟ้าแดง ต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่จะเป็นดันเจียนนะครับ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆทางเข้า Astegon นะ เดี๋ยวเรา ปั๊บไปที่ Mount Obsidian Middle นะครับ เออตรงนี้ฟ้าไม่แดงแล้ว แต่ตรงจุดเนี้ยจะหายากนิดนึงนะรู้สึกว่าจะอยู่ด้านล่างของจุดของเจ้า อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ ไม่แน่ใจว่าแถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อไม่ใช่ต้องไปอีก ไปอีกจุดหนึ่ง โอ้หา หาทิศทางยากมาก อ่ะจะอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆก็คืออยู่ใกล้ๆกันอะ ของเจ้าบอสตัวแรกที่เราสู้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดันเจี้ยนลับนะครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเคทางแคบเหมือนเดิม เอาตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเรียกสัตว์นี่นะ อ่ะตรงนี้จะเป็นดันเจี้ยนที่เข้าไปได้นะครับ จริงๆเรียกสัตว์ขี่ก็ได้เพราะว่า มันจะมีตัว ตัวพวกไอ้นี่นะ คาวนิโต้นะครับแล้วก็พวกอ่าพวกปืนไฟอ่ะ เยอะนะ เดี๋ยวนะ หาทางไปไม่เจออ่ะเจอแล้ว ปึ๊บเข้ามานะครับ แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆ โอ้ยตรงนี้มีไอ้นี่ด้วย มอสแซนลัก หลบหน่อยดิ อ่ะเราก็ไป ตามทางนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเลี้ยวตรงนี้ เออ นะตรงนี้ก็จะเป็น เข้ามาสู้กับบอสนะครับ บอสมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคราวนี้รู้สึกว่า จะเป็นนิเตวิงนะครับ อ่ะยิงมันเลย เลเวลของในนี้ก็ประมาณ สามสิบแปดนะครับ เอาตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปิดออกนะทางลับนะครับที่จะ ไปเอาหีบนะครับแล้วก็ ออกไปข้างนอกเนาะ นี่ ได้ Refine Armor Symmetric นะครับอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มีพวกผลไม้สีม่วงนะครับ อันนี้ skill อะไร Solar Blast นะครับความแรงหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะตรงนี้ของมันก็จะสุ่มนะ โอเคเรียบร้อยนะครับแต่ออก dungeon มาต้องระวังนะเพราะมันจะลงไปในลาวาเลยนะครับเนี่ย บางทีมัน <laughs> มันก็เลือดลดเลยนะ ห้ามเผลอตอนออกนะครับ อ่ะเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นพวก dungeon ของบอสเกาะไฟนะครับแล้วก็ ในส่วนของ dungeon ลับของโซนภูเขาไฟนะ สามารถใช้ล่าของได้จริงๆ dungeon เนี่ยมีอีกนะตรงนี้อีกนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีก นะแล้วก็ข้างบนนี่อีกนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้มา ลงทั้งหมดนะครับ เออต้องลองเล่นดูเล่นเรื่อยๆนะสนุกดีนะครับ ไปกลับบ้านแล้ว สำหรับพวกของ dungeon นะครับ เราสามารถเอาไปขายที่พ่อค้าได้นะ แล้วก็ซื้อพวกกระสุนปืนนะ ไม่ต้องมานั่ง craft เองนะครับ เพราะว่ามันจะประหยัดเวลากว่ากันเยอะเลย เราเอาเวลาไปล่าพวกบอสตาม dungeon ดีกว่านะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนเลยครับ เชียร์น้ำร้อนดีกว่า สวัสดีครับ